ค่ะวันนี้เราพามาดู New Holland TM 155 นะคะ โอ้เห็นป้ายคุ้นๆนี่ออกจากหงแท็กเตอร์เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ช่างปอนอยู่กระสังนะครับ แกออก165
โอ้
ก็เลยลุงผล <coughs> เป็นคนบอก แต่ว่าผมว่ามันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มาก
อืม
อือหือ
อันนี้ TM 155
เพราะว่างานของผมนะมันไม่เยอะเท่าลุงผล
อ่า
โอ้165ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเลยนะคะ
เท่ากันนี่แหละแต่เครื่อง
อ้าวเหรอคะเครื่องมันจะใหญ่กว่าเฉยๆ
มันลูกสูบมันจะใหญ่กว่า
TM 155นี่เป็นชื่อรุ่นมันเหรอคะ
ครับ
ตุ
155แรงม้า
155แรงม้าด้วย ปาติโทติเท แม่มันใหญ่จริงๆเลย สูงมากกว่า2.50 เมตรเลยนะคะเนี่ย โอ้
ผมขับรถผ่านหลายรอบแล้ว ผมว่าจะเข้ามาดูแล้ว
โอ้โห
เอามากี่วันแล้วนี่
มาตั้งแต่วันที่ ยังไม่ได้ลองพอดีปล่อยริปเปอร์
โอ้อันนี้ดิปเปอร์
อืมอันนี้เอามาใช้กับงานไร่อ้อยใช่ไหมคะ โอ้ขอถามราคาหน่อยได้ไหมคะ
1,200,000
1,200,000อ้าว รุยราคาดีจังเลย
ครับ
อุ้ย
1,200,000ไอ้ ถ้าร้านอื่นมันไม่ได้หรอก
อ๋อพี่น้อง1,200,000ไม่น่าเชื่อ แค่ไอ้รถอะไรนะ ไอ้M70 M84 นี่ก็ ราคาเดียวกันดิ
อันนี้เก่านอก
เก่านอกใช่ใช่แต่โอ้ราคาดีมากเลยคือมาสภาพนี้เลยใช่ไหมคะ1,200,000
ครับ2
ป๊าดราคาดีแท้
ขึ้นเรือมาเลย อันนี้คือเรายังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยเลย
ยัง
เพิ่ง มาจะมาของพิทัศน์มาครับนี่เลย
ครับ
อันนี้คือสภาพเดิมๆ
ครับ
เดิม
เดิมยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยแต่มันมีบางโคลนแต่เขาไม่ได้ใส่ให้มากำลังส่งมาตามหลัง
ๆสีก็เดิมๆ
ครับ
เดิมเลย
ของเดิมทั้งหมดเลย
ตัวบางโคลนอย่างนี้เนาะตัวเก่า
อันนี้ก็คือมาที่รถแบบ
มาอย่างนี้
โอ้ยพี่น้องเรานึกว่า
ไม่มีเฉพาะนี้
อ๋อ
อันนี้ 150,000
นึก
อันนี้ 150,000อันนี้
โอ้
option อันนี้ซื้อต่างหากพี่น้องนะ
ยังไม่ได้ลองครับยังไม่ได้ลอง
โอ้ยเรานึกว่าเขาบิ้วมาแล้วไม่ใช่เลย
ไม่ครับ
แม่ของแท้
เปิดของยี่ห้ออะไร
ของเสียวุฒิครับเสียวุฒิชัยภูมิ
ยังไม่ได้ลอง
อันนี้คือ dipper ราคา150,000
โอ้เข้ากันกับตัว
เนาะรับกันเลย
TM 55
โอ้ล้อใหญ่ใส่ weight ด้วย weight ที่65กิโล
55,000 มันจะดูบางกว่านี้
นี่
โอ้เหล็กเขาแบบมาตรฐานมากนะ
มันโป๊กโป๊กเลยตัวนี้
แต่ยังไม่ได้ลองใช้งานถ้าใช้งานดีก็ของเสียแหลมก็เหมือนกัน
นี่
เสียแหลมบ้านห้วยลึก
อ๋อค่ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าคันนี้ไหม มันสวยมาก ดูอ่ะ
ทำของแม่
ติดแล้ว ใส่ปั๊บติดตึ้มเลย
เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ
มาเฝ้าผมสิเฝ้าไว้ไถ
แม่
ขอบยาง580/70
บ้านนี้บอก
38
อันนี้ของเดิมล้วนๆเลยนะคะเนี่ย ปฏิโทติเท มันคืองามคักแท้พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวพามาดูเครื่องเด้อ
โอ้ ตะกัวทวงกี่ประมาณกิโลนี่
โอ้ ดูว่าเครื่องมันปิ๊งมากเลยนะ
โอ้จับมาจากนู่น
โอ้เรานึกว่าเขาบิ้วมาแล้วนี่คือของเดิมแท้ๆเลยนะคะเนี่ย เครื่อง155แรงม้านะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ มีเวทถ่วงทั้งสองข้างแล้วก็มีเวทข้างหน้าด้วยนะคะ
เราสตาร์ทเครื่อง
นี่เป็น รถของ New Holland นะคะ TM 11 TM 155 นะคะ ขึ้นเรือมาเลยนะคะขึ้นเรือมาในสภาพแบบนี้เลย โอ้โห ออกมาจากที่สุพรรณบุรีนะคะตัวเนี้ย ออกมากับที่หงแท็กเตอร์นะคะ โอ้ยมันคืองามคักแท้
บ้านเขาก็ย่อมไม่มีหอ
โอ้ยราคา1,200,000นี้ไม่แพงดอกเด้อถ้าพูดจริงๆแล้ว เอา อือหือ
เดี๋ยวจะให้เสียแกทดสอบเครื่องหน่อย
ต่อไปเราขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะคะ โอ้ยมันคืองามคักแท้ สะออน
แต่เสียโป้นให้กีตาร์เดี๋ยวสิมาเด้อ
นี่มันดูลักษณะมันน่าจะใช้ได้ดีนะ
ครับครับครับฝ่ามาเด้อ
โอ้คันนี้สวยมากๆเลยค่ะ
พอดีเสียโนดเขามาทำคลิป เขาอยากดัง YouTube นะ
<laughs> พาพี่น้องมาดูว่ารถสวยๆเนี่ยมัน
รถอย่างเงี้ยบ้านเรามันไม่ค่อยมี
บ้านเราไม่มีนะคะเนี่ย
แต่คันเล็กๆ
ครับเดี๋ยวจะบอกเสียโนดว่าถึงไปเอาถ่ายของยายแหม่มด้วย
สภาพดีๆอย่างนี้นะคะ
ว่าตัวเนี้ยถ้าจริงๆอ่ะ
อือหือ ดูอะอะไรก็ยังใช้ได้หมดเลยค่ะเนี่ย โอ้เดิมๆดูอะ โอ้โหออกแบบได้ดีมาก
ผมยายแหม่มก็ โมเฮียไอ้ทอก
บางกระชาย โอเคเอามาด้วยนี่
เอามาปีที่แล้ว
เขามีจอยมือด้วยเหรอคะพี่
นั่นแหละ กดเลยกด
โอ้โหมัน1,200,000นี่มันแบบ Amazing มากเลยอันนี้แกขายต่อนะคะถ้าใครสนใจเนี่ย <laughs> เจ้าของยังไม่ได้จ้า <laughs> เริ่มลังเลยแล้วเราจะบอกประกาศขาย
เดี๋ยวเขาก็เอาเดี๋ยวบอกว่าผมพูดเล่น
ขายจริงเปล่า
ขาย
ขายจริงเดี๋ยวได้ราคาก็ขาย
ยังไม่ได้ใช้งานครับ
แกเอามานี่แกยังไม่ได้ใช้เลยนะคะนี่
โอ้
สดๆร้อนๆ
เรา
เป็นเราไอ้165แกก็จะขายเหมือนกันของ ช่างปอนยังไม่ได้โรงงานเหมือนกัน
อืม1,200,000แล้วค่าขนส่งล่ะพี่
แค่นี้แหละครับ
เขาส่งให้เลยไหมเขาส่งมาให้เลย
เอา
ส่งมา
รวมแค่นี้เลยใช่ไหม
ครับ
1,200,000ถ้วนพี่ขายจริงหรือเปล่า
จริง
โอเคพี่เนาะ
แต่ต้องถามพี่เขาทองสอก่อน
ว่าเขาจะอนุญาตให้ขายไหม
<laughs> อ๋อ
ไม่ผมจะไปเอาตัวเล็ก
เออ
เออ
อันนี้มันใหญ่เกิน
ใหญ่มาก
แต่ตัวใหญ่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันดึงสบายๆนี่นะ
ก็ นี่แหละดีผมว่านี่แหละ
ไม่ต้องเร่ง
โอ้มันใหญ่เบ้งจริงๆใหญ่สะใจอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอ้อยแต่ผมทำอ้อยผมจะเอาแล้วเนี่ย
ตะโพนกินมาเคยอู้งามกว่าของข่อยอีก
เออ
แต่ของตะโพน1,40,000
40,000
ครับแต่ 180แต่สภาพมัน
โอ้พี่สภาพมันแบบ
จะนี่กว่านี่
โอ้
เอาลงมา จะไปนั่งนานทำไมเดี๋ยว
อยากได้
อยากได้
โอ้มันเปิด
จำไว้คราวอ่ะคุณวะ
พี่แปะนี่อันนี้มันเปิดสวิตช์ได้ไหมนี่ไม่ได้เหรอแบตเตอรี่ไม่พร้อมเหรอ
ไปเคย
ไหนครับ
ไม่แบตเตอรี่ใหม่แล้ว
เปิดดูได้ไหม
เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
โอ้เหรอ
ผมเอาไปร้านเสม็ดแล้วซีเสม็ด
ว่าไป turn เลยใช่ไหม
เพิ่งมาเมื่อกี้
แล้วเปิด
มาแล้วก็ใส่แล้วสตาร์ทออกจากบ้าน
พี่เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมว่าไฟมันขึ้นยังไง
อ๋อ
เนี่ยอ่ะ ขอลองเท่าแก่ให้ดูนะคะอยากเห็น ว่ามันสวยขนาดไหนเอ๊ะไฟเขาไม่ขึ้นนะ
โอ้ผมปิด
โอ้มันมีสวิตช์อยู่นี่อีก
โอ้โอ้โห
โอ้ระบบของเขา นี่อัดฉีดน้ำมันไหม
เห็นแล้วอยากได้นะพี่น้องนะ ปาด
ยังทำความสะอาดเล็กน้อยรั่วตรงไหน
อันนี้คือใช้ได้หมดเลยนะคะครบถ้วนมากขึ้นทุกช่องเลยทุกแผงเลย
ทำหน้า เพียงไว้คือมามือออย แม่หาเอ้ยมีเบ็ดแค่นั้นแหละ
อันนี้ก็ขึ้นเลยอันนี้มีจอยมือด้วย โอ้โห
เขาใส่เบ็ดเก่ามาให้เขาใส่เบ็ดไหน
อ๋อแบตเดิมๆของเขา
โอ้อยากฟังเสียง
ตอนนี้เขาใส่แบตตรงนี้ก็ดีเนาะใช่
ป้าดูขนาดแม่ลุกขึ้นอ่ะมันร้องเลย
มันน้ำหนักเกิน
ไม่ใช่เหมือนเขาบอกว่าอะไรอ่ะลืมปิดสวิตช์
เพื่อจะพากิ๊กไปไถนา
พี่ โอ้นั่นมีกุญแจอีกนะคะน่ะโอ้มีเบาะสำรองให้นั่งอ๋อนี่ใส่เครื่องดื่มด้วยเหรอหรือไง
เล็กน้อยซ่อมบำรุงก็สวยนะ
โอ้พี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำดูสีก็ยังแบบเดิมๆเลยอ่ะ โอ้
คันนี้เป็นคัน ที่เท่าไหร่ของบุรีรัมย์นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเสียง
โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
มันนิ่มมากเลย โอ้โห พี่เหมือนของใหม่อ่ะ
ฟังเสียงเอาพี่น้องฟังเสียงเอา
พี่น้อง1,200,000มาเอารอดเด้อ โอ้โห dipper แก dipper นั้นก็150,000แล้วนั่นน่ะเหล็กหนามากๆ
โอ้หน้าจอดิจิตอลหมดเลย
ใช่แล้วหน้าจอครบทุกอย่างด้วยนะนี่ เป็นไงเสียเห็นของเขาแล้วอยากได้
ยัง จริงๆแล้วยังทำไม่เป็น
โอ้
ยังไม่รู้ระบบนะ
เดี๋ยวจะไปกู้ธกส.ก่อน
โอ้ลูกเล่นมันเยอะนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ 1 2 3 4
นี่นะ
ตัวนี้เป็นระบบ โอ้ตัวปรับตั้งตัวผานตัวนั่นเขา
ติดพ่วง
ติดพ่วงเขา
โอ้
จอยสติ๊ก
โอ้สวยสวยสวย ไม่ได้ทำสีไม่อะไรเลยนะคะ นี่เดิมเดิมเลยนะคะนี่ ป๊าดเหมือนโอ้โห
ของแท็กเตอร์
ซื้อมาที่หงแท็กเตอร์นะคะ แต่รับประกันนะว่าของหงเขานี่สดใหม่จริงๆนะคะ อือหือ แกเป็นผู้จำหน่ายไอ้นี่โดยตรงเลยนะพี่นะ เป็นของ New Holland นะ
ตัวนี้ลงมาที่บุรีรัมย์ยังไม่เคยได้ใช้งานในพื้นที่นะครับ เป็นเก่านอกมาเลย แล้วก็
155 แรง
เดี๋ยววันที่ลงงานเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดู
เราเจอแค่ 115 แรงเราก็ว่าใหญ่แล้วเนาะ
ครับว่าการใช้ริปเปอร์ของเขาเป็น
โอ้โห เดี๋ยววันไหนโรงงานต้องขอไปดูอีกรอบหนึ่งนะนี่ เจ้าของนี่คือยังไม่ได้ลองลงเลยใช่ไหมพี่
ยัง
ยัง เอาหลักๆเสียจะเอาไปใช้กับอะไร ต่อพ่วงกับอะไร
เจาะ ripper
จอ ripper อย่างเดียว
เจาะ ripper บุกอ้อย
ripper คือตัวนั้นนะคะ
คือลง ripper ไปเลย
ripper แล้วก็พวกผาน24
24อุเบอร์
ผาน24ผานสับผานพวงนะ
อ๋อ
ผ่านพวนแค่ 24เองไง
แต่ว่ามัน หลายใบเนาะตัวนั้นเนาะ เอา
หาดินมาจากนอกก็ดีนะ
ท่านใดสนใจ
ดินมาจากนอก
ถ้าอยากได้จริงๆ
ยังได้ล้างดินจากนอกเลย
อันนี้คือสภาพเดิมๆจริงๆนะคะ ยังไม่ได้ขัดไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำ
มาเดิมๆเลย
แต่ว่าโอ้โหมันแบบคุณภาพล้วนๆจริงๆเนาะ
โอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่โรงงานเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะ กับเจ้า New Holland TM 115 นะคะ สวยจริงๆ
วันนี้ทำให้เรามี
โอเคค่ะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้วนิดาบุญ Channel สวัสดีค่ะ